สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พบกับพิชามนอีกแล้วนะคะ กับรายการพาเที่ยวทั่วไทยค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปที่วัดบัวโรยกันค่ะ ไปชมพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับของเก่านะคะ ถึงแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์วัดบัวโรยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพิชามนจะพาทุกท่านเข้าไปพบด้านในนะคะ ซึ่งจะมีเกี่ยวกับของเก่าสมัยโบราณต่างๆนะคะ และวันนี้จะมีพระครูวิทยากรนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเราค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ
คัมภีร์พระมาลัยคำฉัน ปัจจุบันก็น้อยวัดนะที่จะมีการสวดพระมาลัยได้ หีบนี้อายุ 114 ปีนะครับ ช่างเขียนวัดบางวัว อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นช่างเขียนให้ เมื่อยุคนั้นในราคา 84 บาท หีบนี้นะครับราคา 84 บาท ใบที่3ที่เห็นนี้อันนี้แกะแบบดุลลายลงรักปิดทองเป็นรูปพระพรหม จานเชิง หน้าบานเหมือนจานเชิงนี่แหละจานเชิงไม่ใช่พานนะถึงบอกแล้วว่าภาชนะในประเทศไทยนั้นมีชื่อเรียกต่างๆนานากันไปนี่คือจานเชิงสำหรับใส่ของคาว ส่วนจานเชิงที่เห็น ชั้นๆนี้ไม่ใช่ที่เขย่าลูกเต๋า อันนี้ใส่ของหวาน ในสมัยโบราณนั้นวัดบัวโรยนั้นมีเป็นเข่งๆเป็นเข่งๆจริงๆถามคุณตาคุณยายได้ว่ามีเป็นเข่งๆจริงๆแต่เนื่องจากการเวลามันผ่านไป มันสูญหายมันกามนี่ก็เป็นเครื่องลายครามด้านล่างจะเป็นสังคโลก สังคโลกจริงๆแล้วเป็นคำญี่ปุ่นมาจากคำว่าซันโกโรกุนะครับเป็นคำญี่ปุ่นเพราะ ญี่ปุ่นอาจจะเรียกสังคโลกว่าซันโกโรกุหรือว่าซันโกโรกุเป็นชื่อสังคโลกกับชื่อเดียวกันนะครับเพราะว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นญี่ปุ่นต้องการญี่ปุ่นเป็นตลาดใหญ่ของในสมัยก่อนที่ซื้อเป็นเครื่องลายครามเรา นะครับตั้งแต่สมัย สุโขทัยลงมา แล้วก็ทางตลาดทางด้านยุโรปล่ะ วิลันดาหรือฮอลันดาเป็นตลาดใหญ่ของเรานะครับที่เราส่งขาย และนอกจากนั้นยังมีเครื่องลายครามที่มาจากประเทศจีนอีกนะครับ ยุคที่เราซื้อเครื่องลายครามจากจีนคือช่วงราชวงศ์ หมิง เรื่อยมานะครับนี้คือขวดน้ำส้มสายชูที่เราเอามาจากเมืองจีน เมื่อก่อนเราขายของน้ำส้มสายชูของเราเนี่ยทำจากน้ำตาลมะพร้าวหมักซึ่งทำได้แต่ใน ปริมาณที่น้อยแต่เมื่อเราจะมาค้าขายกับจีนเราคนจีนจะเอาน้ำส้มสายชูใส่สำเภามาแล้วก็มาแบ่งหัวเชื้อมาผสมขายอีกทีหนึ่งฉะนั้น น้ำส้มสายชูที่มาจากจีนจะขวดใหญ่มาก บางคนมองไหมันก็คือไห ใช่แต่เรื่องของไหนี่มันมีว่า มันมาจากที่ไหน ไห มาจาก ส่วนมากนะครับประเทศจีน เช่นไหซอง ไหซองก็คือลักษณะ อย่างนี้ นี่เรียกว่าไหซอง ทำไมจะเรียกว่าไหซองล่ะ เพราะตอนมันมาจากเมืองจีนเนี่ยมันมีกระเช้าหวาย หวายเปลือกที่ใช้เปลือกหวายสารหยาบๆสารเป็นตะข่ายแล้วหิ้วได้ จึงนั่นแหละเรียกว่าซอง มันใส่อะไรมา ตั้งแต่น้ำปลา ไปจนถึง ลิ้นจี่ดอง ใครเคยกินบ้างครับลิ้นจี่ดองไม่ใช่จี่กระป๋องนะลิ้นจี่ดองคือดองทั้งเปลือก แล้วปอกออกมาก็เหมือนลิ้นจี่กระป๋องปัจจุบันนี้แหละ แต่ว่าการแปรรูปอาหารที่เป็นอาหารกระป๋องเมืองจีนทำมาก่อนฝรั่งนานแล้ว นะครับฉะนั้นคนไทยจะ หลังจากซื้อน้ำปลาหรือซื้อเอาลิ้นจี่ดองมากินแล้วไหยังใช้ประโยชน์ในการ ใส่อาหารไทยอย่างปลาร้าอย่างอะไรได้ นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมคะสำหรับวันนี้ที่พี่ชามนพามาเที่ยวที่วัดบัวโรยค่ะ วันนี้เราก็จะได้ทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็เห็นธรรมชาติที่สวยงามของโรงเรียนวัดบัวโรยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับวัดบัวโรยและโรงเรียนวัดบัวโรยค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือชุดพิธีกรค่ะ Channel นะคะ แล้วก็ครั้งหน้าพี่ชามนจะพาทุกท่านไปเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยสำหรับสถานที่ใหม่ๆ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ